สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวลิงบ้านพินคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ก็สิพยายามเนาะ อ่ะมื้อนี้บ่ได้พาพ่อแม่พี่น้องไปไสดอกสิพาพ่อแม่พี่น้องไปขุดลักหัวเนาะลักหัว เฮาสิปลูกต้นม่วงต้น เอียงก็ตามเนาะเพราะว่าต้น ต้นอัน ต้นมะกล้วยเฮามันตายเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็จะแซมใส่ใหม่เนาะเพราะว่า บ่ฮู้มันเป็นหยังเนาะมันขึ้นเป็นหมากแล้วมันก็หาต้นหักลงหักลงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สลิงก็หมายถึงว่ายังบ่ได้หายดีคักเด้อแต่ว่า สิคอยเฮ็ดเวียกไปนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า คนเฮาเนาะมันก็อยู่ลาบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ยังไอเนาะไอแล้วเฮ็ดให้เมื่อยนั่นแหละก็คือเว้าเนาะสลิงก็พยายามกินยากินหมากกล้วย กินน้ำมวกกินน้ำหวานแล้วก็กินยาที่หมอจัดให้แล้วก็ฉีดยานำเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยค่ะ ทุเลาเบาบาง <laughs> ไปไปขุดลักหัวซอยค่อยไป ไปบ่ มื้อนี้สลิงผิดปกติอย่างแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตื่นมาสลิงติงหลังบ่ได้ รู้สึกว่าปวดแฮงนี่เนาะ
น้ำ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 
บ่ฮู้ว่าเป็นญ้อนหยังเนาะ เจ็บหลังแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนึกว่านอนบ่ถึงหาบ่ก็บ่ฮู้เนาะ ส่วนขาก็เจ็บเนาะ หลังก็เจ็บหรือว่าเป็นน้ำไอหลายก็บ่ฮู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาเครื่องออกตากแดดแม่ผู้หลวง อ่ะพ่อแม่พี่น้องไปไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะสลิงจักสิขุดได้จักลักเนาะเมื่อยแล้วก็ยาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาเอาเสื้อเขาได้บอก มันเอง
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหัวเฮาก็เพเบิดเลยเนาะเฮาก็จะมาขุดคุ้มแล้วก็แซมลักหัวใส่อีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หัวก็เพเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยากถ่ายคลิปก็ขัดจังหวะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้เปิดเพลงนี่ก็เนาะเห็นว่าได้ตู้แล้วก็ได้ นี่เริ่มเปิดอีกแล้วได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวลิงก็สิขอโตขุดลักในนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ ถ้าเปิดเปิดเพลงก็สิบ่ได้ให้เบิ่งดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าแล้วก็จังเบิ่งนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะ อันนี้ก็บ่แม่นหยังเด้อบ่แม่นแต่ดนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถุงสโลมนี่ก็พ่อใส่คืนนี่เนาะ ปู่สาวลิงเพิ่นใส่ยาคืนนี้ว่าเพิ่นเพิ่นเมื่อยแล้วเพิ่นใส่พ่อแม่พี่น้อง ใส่ยาให้เพิ่นเนาะหากระถอดมื้อเช้านี้เนาะก็เลยยังบ่ได้จุดพ่อแม่พี่น้อง อ่ะขอตัวขุดก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นี่ไง
หืม
เขาจะเป็นหัวเตะไหน
เออ
เตะไก่
ผู้รอบ่ลมบ่เนาะ คาล่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย รอตั้ง ดึงก็บ่ออกเนาะ ไข่เนี่ยแต่ดินอ่อนเนาะเพราะว่าฝนตกสองมื้อนะ ได้อยู่บ่เนาะซ้ำนี่ เอาล่อออกก่อนแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันสิล่มเนาะ ทับมาสับสลิง น่ะ <laughs> เอาสิพังนี่แหละเพื่อนพี่น้องเพราะว่า เพิ่นมาแต่เพิ่นมักก็เอาเนาะเพิ่นบ่มักเฮาก็สิพังให้เพิ่นใหม่ เพราะว่ารักเก่าเฮาก็ยังเฮาก็จะแซมแซมใส่มันให้พี่น้อง แซมใส่รักเก่ามันนั่นแหละ ขุดลักนี่อีกลักหนึ่ง อันนี้ก็หมากมี่นี่งามแล้วได้พ่อพี่น้องครับหัวเขาพี่ควายเขามากินเนาะ ก็เลยตายแล้วนี่
เบอร์ เบอร์มันได้สะ
ควายกิน
มันเบอร์มันไม่บ่นี่ มาหักบ่
ยังอ่ะ ติดตีน
หักกระทั่งบ่ นึงเอานี่ข้างมันเอา
บ่ยังสิเฮ็ดหัวอยู่นี่
เห็ด
เออ
มันจะข้างมันไม่นี่นะ
ยังอ่ะ
เบอร์มันคอยกิน
เจ็บที่ถึกเจ้านี่ นี่หัว โอ้แข็งนะดินตัวนี้นะ ตัวนี้สิก้นออกใหม่เพื่อพี่น้องแล้วก็สิเอายับเอาอีกเนาะ ให้มันซ้ำกับตัวนั้นแล้วขุดใหม่ตัวนั้นค่ะ แข็งอะไรนี่ เป็นหินแล้วเนาะ พังได้แล้วที่สัน เวลาเขาตอกไม้ใส่มันก็สิแน่นเองเนาะพี่น้อง
ลิง
ฮะ
เอาหน้ามาก้อยนี่
กล้วยสิเหรอ
มามาก้อยเอาแน่
เอาไปเฮ็ดหยัง
กินกินนี่
โอ้ยถึกบ่ละเสือนั่นเด้อ
เอา เอา
ไปเปลี่ยนเสื้อแม่เขาจะลิ้นไปเปลี่ยนเสื้อแม่ บ่ได้นะ
เออ เออ
ยางกล้วยนะจะว่ามันงามบ่ถึกนะดำเบิด
กินดิ ก้อยนี่
ไปไปเปลี่ยนเสื้อไปข่อยป้าไว้แน่น พัดลมหั่นเด้เสื้อสิผ้าเด้อ
อืม
นี่แต่เนี่ยเปื้อนเสิน นี่ให้พี่น้องตัวนี้หันเขาเรียกสิกลออกเนาะ แต่ตัวนี้หักเลยนะ หัวนี่นี่หักนี่ให้พี่น้อง นี่นี่ ขุดยับออกมานี่อีกหน่อยนึง ยับออกมาเนาะ สองลักก็พอบอก เสียตั้งสี่ สี่แล้วเนาะ ฮะ ฮะ นั่นคอยปลาในพัดลมเหรอไหน ในนอกนะ เอามาคอยสิแก้เฮ้อ ไปเอาเสื้อก่อน อย่าแล้วบ่ให้ลิ้นและเครื่องสิเปื้อน ไปเปลี่ยนเครื่องก่อน
เอาเอา
มามาแก้เครื่องออกแล้วจะไปเอาโลด
จะเอาแน่จุก
ค่อยเอาเฮ้อ
อืม
จะไปเอาเสื้อมาหนุ่งเด้อ
อืม
ไปเอาไปไว้
จะปล่อยได้ใคร
เอาไปไว้ไปเอาไปเอาอัน ไปเอาอันนั้นก่อน
เอาเลย
ไปเอาเสื้อมาหนุ่งก่อน อืม
จิ้มชิบ
ว่าให้เอ๊ะ ไปแล้วไปแล้ว
จะมาก็ค่อย
ถือมาโลดถือมาโลดคอยนุ่งให้ โอ้ยได้รักใส่อยู่โอ้ย ซับแก้วเว้ยพี่น้องเอ้ย ทั้งหน้าทั้งหลังเต้ เปลี่ยนเปลี่ยน เอาลักใส่ก่อน
เจ็บเลยน่ะ
ใส่ลักนี่ละ มามาสิเปลี่ยนให้นี่ เลือหนุ่งก็ให้หนุ่งทั้งหน้าทั้งหลัง <laughs>
อืม นี่
หืม
เรียกว่าเป็ดได้กินได้จะหน่อยนะ กินบักเจ้าวันนะ
เกิบเด็กคือปวดเกิบอีแหละ
หมดดอก
น่า
ไปเอาก็
โอ้สันๆหนึ่งได้บ่เนาะ
ไปเอาก็คนไป
เออเออเออ ยังยัง
เนี่ย
หืม
ไม่ใช่ข้าวตัวดึงเลยค่ะ
ออกแล้วบ่จ๊ะ ออกแล้ว
เจ้าบอกบอย
บ่ได้ค่อยยังไม่ได้ไปพุ่นเด้
เจ้าพูดเจ้าเจ้าบอกบอย
บ่ค่อยบ่ได้ปล่อย
ทางไหน
เนี่ยบ่งขาดบ่จ๊ะ
คือกันมาค่ะ
นี่แต่เล็กตะปูหัวตัวนี้ก็ รอดบ่รอดเนาะฮะ เออเออ อย่างเนาะตันงัวตันควายชื่อแพ่พี่น้องเอ้ย ขุดอยู่พี่อีกเลยพี่น้อง มันห่างเนาะ เริ่มฮ้อนแล้วพ่อพี่น้องเริ่มฮ้อนแดดแล้วนะ
Yeah.
สิบโมงแล้วเด้ ว่าแดดแต่มันเอ้า ตกบนหัวก็ได้ เราจะตอกใหม่บนเนาะเพราะว่า ผุพังหมดเลย นี่แหละ
นี่นี่ไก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 ่
โอเค
บักเลี้ยง
ฮะ
นี่มังเลี้ยงละไก่
เห็นแล้ว
นี่นี่เบิ่งดูนี่
เห็นแล้ว
พลุงก็จะมีได้
อาเซินกระคังไก่ไว้อยู่เนาะ เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยฮะก็ขุดได้สี่ลักเนาะ
อืมพลุงกึ่งพลุงก็มีได้
รู้สึกว่าเมื่อยแน่แล้วพักผ่อนก่อนเนาะ
พลุงก็มีได้ลูกก็มีได้
เพราะว่า เราก็จะได้แซมใส่เบิดทุกป่องเลยแหละเนาะเพราะว่าหัวเราก็หลายปีแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย เมื่อยเติบแล้วเนาะ พุดแล้วก็พังใส่ได้สี่ลักพ่อพี่น้องเอ้ยลักหนึ่งนะทั้ง ก้นเนาะ ขุดแล้วพอได้ก้นเพราะว่ามันบ่ซึ้งพ่อพี่น้องเอ้ย กะ เดี๋ยวแล้วสลิงกะ ก็สิได้แห้งพ่อพี่น้องเอ้ยกะสิให้ลงไห้ลงนานะก็ขึ้นงอเด้พ่อพี่น้องเอ้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ็บแม่งอดนะ
เออไม่ดังไผ่
ยังทางหลังอีกนี่เนาะ ทางหลังนี่หัวจะเป็นหัวต่ำพ่อพี่น้องเอ้ย ซึ่งอาเซินไปนี่เนาะเพียงหัวอาเซินเพียงหัวอาเซินนี่แหละ กะสีแซมใส่คือกันพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเขาปลูกในงัวควายมันถึงเนาะ เฮ้ย เมื่อยเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย
ไม่ดังไผ่มันได้ขี้แค่มันนอดวัดหนู
สำหรับคลิปนี้ก็จบสำนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กด
โอ้ยหมด
subscribe และอย่าลืมกดติดตามเด้อ
หมดติดตามเด้อ
เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลิงวันพินเฮ็ดคลิปต่อๆไปพ่อพี่น้องเอ้ยพอกันคลิปใหม่เนาะ
ติด
สาวลิงก็จิขุดอีกประมาณลักหนึ่งสองลักก็สิพักผ่อนแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย
นี่จะนอนเชฟหนึ่งเชฟรักแซฟหนึ่ง ได้ ปฏิดิน
ก็สิพาอาเซินเมื่อเฮือนเนาะ